สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ เอาอยู่ตรงไหนเอ่ย เนี่ยค่ะ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ตอนนี้เอาอยู่ที่ เสาชิงช้านะคะ อยู่ตรงที่เสาชิงช้า วัดสุทัศน์ค่ะเราจะเข้าไปที่วัดสุทัศน์นะคะเพื่อไปดูข้างใน ว่าสถาปัตยกรรมดีงดงามยังไงนะคะ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่ที่ วัดสุทัศน์นะคะ ไปดูข้างในกัน นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีหสหสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันตัง สีวรีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิ ธาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สาธุสาธุสาธุนะคะ ตอนนี้ เรามาอยู่ณจุดนี้กันนะคะ จุดที่เรายืนก็คือจุดนี้นะคะเพื่อนๆจุดนี้ตรงนี้นะคะตรงหน้าพระอุโบสถเนี่ยนะคะ วัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ อารามหลวงค่ะพระวัดอารามหลวง เป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ เป็น เป็นวัดประจำสมัยรัชกาลที่แปดนะคะ พระบรม อนุสาวรีย์รัชกาลที่แปดนะคะ ศรีกากยะ พระศรีกาก พระศรีสากยมุนีนะคะพระศรีพระประธานประจำพระวิหารหลวงนะคะไปเราเดินเข้าไปข้างบนกัน พระวิหาร เพื่อนๆให้เพื่อนเหนือเหรอสังเกตนะคะ นี่ค่ะ เป็นพระอินทร์ทรงครุฑนะคะ พระนารายณ์ทรงครุฑนะคะ สวยสดงดงามค่ะเพื่อนๆ สั่นนิดนึงนะคะ เอาไป ให้เดินขึ้นข้างบนกันนะคะ เพื่อเป็นการสักการะนะคะ เราควรจะถอดรองเท้านะคะ ถอดรองเท้าไว้นะบริเวณนี้ แต่ แต่เขาไม่ให้จุดธูปพระพุทธรูปอืมค่ะเพื่อนๆแต่เราขึ้นได้ไหมนี่นะคะผังข้างหลัง ข้างหลังพระอุโบสถก็จะเป็น ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะคะ ไม่ไม่ทราบว่าเขาอนุญาตให้ขึ้นไปไหม พระวิหารหลวงหลวงพี่ค่ะหลวงพี่ลงมาก่อนภาพประติมากรรมฝาผนังวัดนะคะวิหารนะคะ เป็นวิหารที่ยาวที่สุดอืมองค์พระสวยสดงดงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าสมาธิ อาจจะรบกวนสมาธินะคะ สวยอ่ะนะคะเป็นกุศโลบายภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยมากอ๋อสวยสวยงามจิตรกรรมฝาผนัง ความสวยงดงามของบานประตูนะคะ บานประตูแกะสลักได้สวยมาก เพื่อนๆสวยเนาะ ลมเย็นสบายเลยค่ะ อืม บานประตูเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะ เพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ออด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากออนะคะ นี่ค่ะเสาชิงช้า